รองผู้ว่าไหหนานของจีน หารือร่วมกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ หลังทำ mini FTA ไทยไหหนาน ซึ่งส่งผลให้ภาคการส่งออกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โต หกสิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ สร้างเม็ดเงินร่วมหมื่นล้านบาท นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์พร้อมคณะ เปิดเผยภายหลังการหารือกับนายเสินตันหยาง รองผู้ว่าการมณฑลไหหนาน ที่กระทรวงพาณิชย์ โดยระบุว่านายเสินได้เชิญไทยให้ไปร่วมงานไหหนานเอ็กซ์โปวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า เมษายนนี้ ซึ่งกระทรวงพาณิชย์ตอบรับเข้าร่วมงานแล้ว โดยจะส่งผู้ประกอบการไทยไปร่วมงานอย่างน้อย ยี่สิบ คน ขณะที่ไทยได้ขอให้ไหหนาน สนับสนุนการต่อยอด mini FTA ให้มีพัฒนาการยิ่งขึ้นโดยเร็ว ซึ่งที่ผ่านมาได้จัดเจรจาการค้าการซื้อขายสินค้า สี่ ครั้ง จัดสัมมนาผู้ประกอบการ สาม ครั้ง และประชุมร่วมกันของเจ้าหน้าที่ระดับสูง สอง ฝ่าย ทำให้มูลค่าการส่งออกไทยไปไหหนานปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพิ่มขึ้น หกสิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และขอให้อำนวยความสะดวกให้สินค้าไทยอยู่ในร้านปลอดภาษีของไหหนาน โดยเฉพาะสินค้ากลุ่มแฟชั่น เครื่องแต่งกาย และของใช้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งเป็นที่สนใจของลูกค้า